วิธีลงฟอนต์ Windows 11 สำหรับการเพิ่มฟอนต์ลงไปในคอมพิวเตอร์นั้นง่ายนิดเดียวครับ ช่องมือใหม่หัดใช้คอมวันนี้ขอมาแนะนำ2วิธีนะครับ วิธีแรกคือวิธีการจับวางสำหรับวิธีนี้ผมใช้มากับ Windows หลายเวอร์ชันสามารถใช้ได้ ล่าสุด Windows 11 ก็ยังใช้วิธีนี้ได้นะครับ เริ่มต้นไปดาวน์โหลดฟอนต์มาก่อนนะครับสำหรับเว็บไซต์ที่มีฟอนต์ภาษาไทยให้เราดาวน์โหลดมาใช้นั้น ผมขอแนะนำเป็นเว็บไซต์ font.com มีทั้งแบบใช้ฟรีและแบบเสียเงินนะครับ เมื่อเราได้ฟอนต์ที่ต้องการแล้วเราดาวน์โหลดฟอนต์มา จากนั้นให้เราทำการแตกไฟล์ฟอนต์นั้นออกมา Copy ฟอนต์ที่เราต้องการครับ ไปที่ Drive C เลือก Windows เลือกฟอนต์ และจับฟอนต์นั้นวางลงได้เลย แค่นี้เองครับ ก็จะได้ฟอนต์ที่เราต้องการแล้วสำหรับวิธีที่ 2 ที่ใช้ในการลงฟอนต์ของ Windows 11 1. ไปที่ช่องค้นหาตรง Status Bar ด้านล่างนี้ พิมพ์คำว่าฟอนต์ เลือก Font and Setting แล้วก็นำฟอนต์ที่เราต้องการมาวางตรงนี้ได้เลยครับสำหรับฟอนต์ที่มีอยู่แล้วมันก็จะแจ้งเตือนแบบนี้ และนี่ก็คือวิธีการเพิ่มฟอนต์ในเครื่องคอมพิวเตอร์ง่ายๆ เมื่อเราลงฟอนต์เสร็จแล้วให้เรารีสตาร์ทฟอนต์ก็จะมีเพิ่มให้เราใช้งานแล้วครับ